สวัสดีค่ะ คุณหมอลักษณารีนะคะ เวลาลูกแลบลิ้นออกมาเนี่ยเห็นเป็นลิ้นแบบเป็นวงแดงๆนะคะ ตรงขอบขอบจะขาวๆ ตรงกลางๆจะเลี่ยนๆ บางทีไอ้วงๆเนี่ยมันจะอยู่ตรงขอบขอบด้านข้างของลิ้นนะคะ หรือก็อยู่บนผื่นด้านบนของลิ้นนะคะ แต่ลูกก็ดูวิ่งเล่นได้ดี ไม่รู้สึกว่าเจ็บปวดอะไรนะคะ บางคนอาจจะมีอาการบ่นว่าแม่หนูแสบจังเลยเวลาหนูกินของเผ็ดนะคะ อันนี้เราเรียกว่าลิ้นแผนที่นะคะ หรือว่าภาษาอังกฤษเรียกว่า Geographic tongue ค่ะ Geographic tongue นะคะ เป็นภาวะที่ลิ้นเกิดการอักเสบขึ้นมานะคะ โดยที่สาเหตุเนี่ยไม่ทราบได้ว่าเกิดจากอะไรนะคะ พบได้นะคะมากในเด็กที่เป็นภูมิแพ้หรือว่าในครอบครัวของคนที่เป็นเรื่องของสะเก็ดเงินนะคะ แต่ว่าในเด็กนะคะไม่ค่อยเจอมีภาวะสะเก็ดเงินร่วมด้วยเลยค่ะ ลิ้นในลักษณะ รอยโรคของลิ้นพวกนี้นะคะ ก็จะบางทีก็ย้ายที่ไปค่ะ บางทีเดี๋ยวพอเป็นอยู่ตรงนี้สักอาทิตย์หนึ่งก็ย้ายที่ไปอีกที่หนึ่งแล้วนะคะ แต่ว่าก็จะดูโดยรวมเป็นลักษณะเด็กก็ดูปกติดีไม่มีอะไรค่ะ พบว่าในอนาคตก็สามารถหายได้นะคะ ไม่ได้เป็นภาวะร้ายแรงใดๆ และไม่ได้บ่งถึงโรคอะไรที่น่ากังวลใจไปค่ะ เรียกว่าลิ้นแผนที่ค่ะ